ส่วน นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ย ก่อนที่ผมจะเดินทางมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 ของเดิมนะครับผมก็ดำเนินการไว้อย่างดีเลยนะครับ 18 โรงเรียน นะครับ ซึ่งก็มีโรงเรียนทั้งโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษขนาดใหญ่ ครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่า คณะติดตามจะไปดูที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรี อยู่ที่อำเภอเมือง และโรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบนอยู่ที่นะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียนท่าน ประธานนะครับ ท่านวาทินี ไว้เพียงเท่านี้ครับส่วน
จะเอาผ้าขาวบางหรือไม่ก็ผ้ากระสอบที่ครูบอกว่าให้เอากระสอบมามงคลชัย กระสอบครูอยู่ไหนครับ
มีนี่กำลังทำไส้หมูแล้วก็จะดัดแปลงเอาไส้กรอกใส่ แล้วมีไส้ถั่วดำไส้เผือกอะค่ะ วันนี้ทำสามไส้
พอครูขาดเลยอ่ะเขาแย่งกันอ่ะ เนี่ย
ไปคำว่า
เอ็งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
คำว่า